สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรีต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลยขอรับครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมที่รับชมช่อง RID HiFi ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแกะ นี่เป็นโซล่าเซลล์เกิดเลยระวังแตกเนี่ย <laughs> เอาล่ะ ไปดูข้างในก่อนละกันนะครับ นี่ผมสั่งมาสองชุดนะฮะข้างในยังอยู่ดีมีแฮงหรือเปล่า อุ๊ย
อ๋อพ่อปั่นผ้าเอ้ยแม่ปั่นผ้าน้ำก็เลยไหลก่อย
กันไกลเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> มาช่างกล้องมาแล้วยุทธเนี่ย อันนี้อันเล็ก มันผมสั่งมาสองแบบนะฮะ
โทรศัพท์หาอย่าตัว
เอาวางพูดอ่ะอันนี้เป็นภายนอกครับแบบภายนอก เอาไว้ก่อน อันนี้เป็นภายในครับ อันนี้ อันนี้น่าจะใหญ่สุดแกะอันนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ยังอยู่นะ <laughs> ยังอยู่นะ
เขย่าหาห้างมันจะแตก
เอาเหรอ ว้าว บ่มีขันกระแทกเลยเหรอ โอ้ โหแล้วพุกทำไมพุกเป็นอย่างนี้เอ้าถุงพุกแตกโอ้โห สุดยอดเลย
มีดวงเดียวเนาะ
มีแถมอุปกรณ์ครับ พุกเหล็กพุกยางมีหมดรีโมทด้วย มีฐานด้วย
บ่มีฐานอยู่แล้วเข้ามัน
อืมนั่นมันฐานย่าง นั่นมันฐานว่าย่างหมูฮ่าฮ่าอะไร นี่เนาะ แข็ง แล้วสายอยู่ไหน อ๋อสายอยู่นี่
ใส่บ้านเอิด
นี่มีใบนี่มาด้วยมีคู่มือครับภาษาอังกฤษล้วนฮะ
อ่านมาดู
อ่านนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียเวลา <laughs> อย่าอย่าอย่าอ่านเลยโอเคประมาณนี้เอาไปดูอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมจะติดในบ้าน
เฮ้ยห้องอันนี้ก่อน
โอ้เมื่อกี้เขาจะบอกห้องเลย
มันจะเป็นห้อย
เป็นห้อยจังยังไม่ใช่ของเฮาอ่ะ
ของแม่
<laughs>
เอาใส่คืนซองมันกะ
ก็มันใส่บ่ได้เนี่ยเนี่ยไข่มันฉีกซองเนี่ยซองมันแตกเนาะต้องมีคนฉีกแน่ๆเลยโอ้หนอหานี่ <laughs> ปลอด อ้าวโอเคอันต่อไปครับอันนี้ปลอดภัยครับว่ายังไม่ได้ติดวันนี้รอวันที่ แดดออกก่อนเพราะว่าวันนี้บ่มีแดด
เดี๋ยวมันจะมาแตกย้อนคิงเนี่ย
<laughs> ว้าว
ซาวแท็กซาวแท็ก
ว้าว ว้าว ว้าวอันนี้ยังดีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาได้ไง <laughs> มีหนังยางด้วยเหรอ ว้าว เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้น่าจะเท่าอันหลังบ้านหรือเปล่า น่าจะเท่ากันนะไม่ระบุวัตต์ด้วยประมาณแปดวัตต์ สามสิบมั้งเนี่ย
แปดเจ็ดหกห้า
มีสองขาสี่สามสองหนึ่ง ว้าว้าอะไร โอเค ถือว่าดีอยู่ งานแบบโอเคอยู่นะครับ มีน็อตมีคู่มือเหมือนเดิม นี่น็อตยึดยึดไอ้นี่ยึดไฟ แล้วก็มีคู่มือโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งอีกทีหนึ่งแล้วกัน วันนี้เราใส่ขาก่อนเด้อก่อน จะเอาขึ้นไปเอานี่ครับเอาน็อตร้อยตรงนี้ฮะ อาจจะยากหน่อยนะสำหรับคนที่มือใหญ่นะฮะคนมือเล็กน็อตยังไม่ออกเลย <laughs> มีแหวนกันนี่ โอ้แหวนก็ไม่มีนะครับสุดยอดเลยครับ ขี้งกร้านนี้ขี้งก <laughs> แถมแหวนก็บ่แถมเนี่ยโอ้ ใส่ขาเข้าไปใส่ขาก่อนขึ้นหลังคานะครับตรงนี้ครับ ใส่อีกฝั่งด้วย เอายัดเข้าไปครับนี่ โอเคประมาณนี้ อันนี้ก็เอาไปติดบนหลังคานี่ไฟนี่ก็ผมลองแล้วเมื่อกี้ติดแล้ววางอยู่นั่นนี่ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวขึ้นหลังคากัน ระหว่างที่จะวัดกับฟ้าครับต้องชาร์จแบตรอครับจังหวะนี้ โอ้ย เสียบเข้ายากแต่ว่า <laughs> เสียบเข้าไปครับหมุนครับ ไฟชาร์จขึ้นครับ โอ้ <laughs> ข้างในนะ ข้างในเขย่านะ สุดยอดเลย โอเคประมาณนี้แหละเอาเดี๋ยวผมวัดกับอันนี้ก่อนเอาฟ้า
เอาเข้าไป
เติมเหรอหมูหัวเติมหมูเติมหัว บ้านกับมือแต่ไฟกับผมนี้ ยืดหมดเติมอ่ะเติมอยู่ เอาแผ่นไหนวะ
ขึ้นไป อันน่ะอันน่ะตีมือตัวนี่เนี่ย
บันไดมันตั้งล่ำเลย บันไดตั้งล่ำเลย
ขึ้นไปเลยมันบ่ใจก้นมีนะเออแผ่นนั้นน่ะ
ให้เขามาเปิดฝ้าเลยนะไม่มีใครเปิดเลย บทนัดว่าบันไดวะ
ขึ้นลง
กว่าจะได้หนึ่งวิดีโอนี่ลำบากลำบาก กว่าจะได้เป็นช่างกว่าจะเรียนจบ กว่าจะไปฝึกงานแต่ผมอุ้ยกว่าจะจบโอ้ยโอ้ยลำบากแท้โอ้ยนี่มือโอ้ยนี่มือ โจนเลยเหรอ
อืม
อุ้ย เฮ้ยจะแตก
หืม
ต้องค่อยๆคันอะแก๊ปเลยนะ
เออก็
แก๊ปหนึ่งอะ
ไก่ไข่ขันเนี่ยจะได้
เราขันตรงรูกลางนะเราขันตรงรูกลางนะ
อะไร ครับครับเจี๊ยบเจี๊ยบขันยัง
นั่นไง
อืมเรียบร้อยขันแล้ว อุ้ยเป็นหูแล้วอ่ะทะลุแล้วอ่ะแสดงว่าแหมฟังเนี่ยเขาต้องเอาผู้เขายึดแหละเหมือนทฤษฎีอันนี้เลย
อืม
ทฤษฎีแบบยึดจอถ่ายหน้านะครับอย่าถ่ายอย่างอื่นนะฮะ <laughs> นี่ครับช่างใช้มืออย่างเดียวครับเพราะว่าอันนี้มันรุนแรงกว่าได้ฝ้าเนี่ย รุนแรงเนี่ยมันจะแตก เสร็จแล้วเรายกออกแล้วเรากลับมาพังนี่ ฮึบ ฮึบ
โอ้ยขี้เหอะ
มาฝั่ง ไม่เป็นไรฮะแล้วเราก็เอาอันนี้ ยึดกับตรงนี้เพื่อความแน่นครับเพื่อว่าถ้าว่าถ้าว่าเราบ่ยึดจะ อืมจะอู้ไทยจะอู้เมืองนะถ้าเราไม่ยึดอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวว่ามันหุดลุดออกไป เดี๋ยวมันจะลุดออกไป โอ้ยภาษาอะไรไม่รู้มันจะหลุดออกไปนะครับผม
อู้เมียงส่ำสาบไทย อู้ไทยส่ำเจ็บแอว
แต่จะเอา no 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 อย่าโดนหน้าข่อยนะแหมมดรอเลยนะโดน มากสั่งภาพโอ้ทั้งถ่ายด้วยทั้งจับด้วยโคตรสู้ชีวิตเลย
มาตีนมาเจ้านี่ไหม
<laughs> สู้ชีวิตมาก ประมาณนี้เลย
อ่าใส่สี่อัน จบ
เมนครับโอเค
ก็ลายเหมือนเราไง ไม่จำเป็นหรอกมันโดนนั่นครอบอยู่แล้ว
<laughs> ละลายแปลกทีนี้เราก็เล็มเอาตรงนี้ออกครับคุณผู้ชมฮะเล็มโอ้โหป่วยป่วยป่วยครับเนี่ย
อืม
เรียบร้อยครับเนี่ย
แฮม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 
อ่าพลิกพลิกเผื่อนี่ด้วยขอบฝ้าด้วยขอบขอบอลูมิเนียม
อ๋อ
ขอบอลูมิเนียมเอาเข้าไปเลิกๆหน่อย
เพ่ก่อนนี่
อ่าตรงนั้นอ่ะถึงขอบอลูมิเนียม
เพ่ก่อนนี่ อืม ต้องเข้าไปอีกใช่ไหม
เฉือน กลัวเข็ดฟันนะยง
สุดยอดเลยนะมันยมนะ พอแล้วกันเนาะ อันนี้เราก็มาทดสอบครับว่ามันจะหล่นไหมเนี่ย
อืมยกขึ้นบนหัวเลย
โย่โย่โย่ โย่ ไม่หลุดแล้วเนี่ยถ้าอย่างนี้ไม่หลุดแล้วเนี่ย ถ้าเขย่าถ้าเขย่าหลุด
หาหาไม่หาถ้าหลุดมานี่ มาทั้งหลังคามาทั้งโครงอ่ะ มาทั้งโครงฝ้าอ่ะ
ถ้า ถ้าหลุดมันหลุดทั้งแผ่นน่ะ นี่อยู่แล้วแน่นแล้ว
อ่า
โอเคประมาณนี้ไป มันจะดีขึ้นไหม เฮ้ยมันเละดิ เละ
ของของหล่นช่างมัน พูดยังไงวะ คนหล่นไม่ได้ของหล่นช่างมัน อ๋อพอทำแชร์ก็ได้ดีตัวใครตัวมัน คลิปตลกไงคลิปตลกเอามันได้หนีตัวใครตัวมัน
สายกล้องคะได
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
มึงไว้ที่นี่เหรอ
ดูชีวิตช่างภาพ
น็อตบนให้กว่านี้ บนให้เดินก่อน มันจะไก่ไปก่อน โอเคประมาณนี้เหรอ
อะไรกัน
โอเคคัด
โซลาร์เซลล์อ่ะ อ๋อแผงอ่ะสามพันน่ะเหรอ เอามั่ง ตรงนี้ตรงนี้มีอุปสรรคใช่ไหม ตรงนี้ช่วงนี้มีอุปสรรค
ที่ช่องไหนวะตรงนี้
เออ นั่นแหละ แง่เข้าไปเลย
ไปกันบ้าง
มันใส่ยากแต่วะ
มาแล้วเนี่ย
เอาได้ละ
โซล่าแผงไอ้แบบ แล้วของเรานั้นน่ะ
ชาร์จแล้ว
คัดเลย
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นเลยใส่เข้าไปครับยึดเข้าไปเอ้ยยึดเข้าไปแล้วก็ไปวางบนหลังคา อันนี้เราก็ยึดนะครับยึดไอ้โซล่าเซลล์กับไม้ตัวนี้ เราเอาไม้ตัวนี้มายึดกับ หลังคาตัวนี้ แล้วอันนี้มาต่อกับอีกอันนึงครับ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ที่เราหั่นน็อตไว้ แล้วก็เอานั้นไปวางไว้บนหลังคาหลังคานี่ ง่ายๆเลยตรงที่ฟันขึ้น <laughs> ประมาณนี้เลย มีการติดแบบลอดลอดภายนอกลอดภายนอกประมาณนี้ลอดภายนอก น่าจะบบังกันนะหรอ ย้อนไปเหรอ <laughs> ประมาณนี้เอ้ยมันมันกระโดกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มีน้ำมีน้ำแล้ว ดาวก็
มันไม่เกี่ยวไปอยู่ข้างบนน่ะ
มอเนี่ย มาดูครับนี่ตอนเย็นนะครับ มีความสว่าง นี่ ดูในบ้านนี่ นี่ เห็นไปยันหลังบ้านเลย สว่างสว่างสว่างอยู่
ไฟซาลาเปาไฟ แอล อี ดี ซาลาเปา
เนี่ยดูพื้นเนี่ย เนี่ยสว่างมากเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกัน ไปดูหลังบ้านวันนี้หลอดซาลาเปาหลอดภายในบ้าน นี่ครับนี่คือหลังบ้านครับ อันนี้คือหลอดที่เพิ่งติดตอนเย็นตอนเย็นนี่นะเนี่ยอันนี้มันเป็นสปอตไลท์อันนี้จะสว่างอยู่แล้วนะ แต่ว่าระดับความสว่างก็ประมาณนี้เลยนะฮะแจ่มเลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนี่อันนี้อันนี้อันนี้ติดก่อนแล้วนะครับ อันนี้ติดไว้นานแล้ว คืออันนี้ส่องไปข้างนอกนะครับส่องข้างนอก อันนี้หลอดที่เพิ่งติดใหม่ก็จะส่องเข้ามาข้างในบ้านอย่างนี้นะครับ เวลาไฟฟ้าเนี่ยดับเนี่ยนะครับ มันดับแบบนานมากเลยนะครับ มันก็ เออ เวลามาหลังบ้านมันก็มืดนะอะไรแบบนี้ ถ้ามันมีก็เนี่ย ตรงนี้ก็ยืนแปรงฟันอะไรล้างมือได้นะ ห้องน้ำก็เห็นอยู่นะครับ จะให้ดีก็ใส่อีกหลอดหนึ่ง ข้างบนห้องน้ำโอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผม อย่าลืมกด Like กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนี่ถ้าไฟจริงก็จะ ประมาณนี้เลย นี่ โอ้หนึ่งล้านลูเมน <laughs> แต่มันก็ ผมว่ามันก็สว่างอยู่นะตรงนี้นะครับ อืม ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้ แต่ว่าอันนี้มันชาร์จไม่เต็มด้วยนะครับ ทั้งหลอดหลอดนี้แล้วก็หลอดที่อยู่ อ่าภายในบ้านนะหลอดที่กลมๆหลอดซาลาเปาเมื่อกี้มันชาร์จไม่เต็มเพราะผมเพิ่งติดเสร็จตอนเย็นนี่ไงมันก็เลยแบบแบตมันอาจจะแบตเตอรี่มันอาจจะอ่อนนะครับ นิดนึง มันก็เลยดูไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ โอเค ประมาณนี้แหละไปละ กด Like กด sub กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปละนี่มีหน้าห้องน้ำด้วย <laughs> นี่อะไรข้าวคั่วเหรอ โอเค ไปละหิวข้าว